สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องๆด้วยนะคะพบกับรายการพาซัวทัวร์ซึ่ง
พัสว
EP หนึ่งเนี่ยพี่พาน้องๆเอาทัวร์ไปลงหอรอบมออุบลใช่ไหมคะ วันนี้พี่จะพาน้องๆเอาทัวร์ไปลง REG ค่ะ REG นะคะเป็นระบบลงทะเบียนของมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ซึ่งสามารถเนี่ยลงทะเบียนได้ด้วย ดูตารางเรียน ตารางสอบเช็คสถานะการจ่ายเงินของน้องก็ได้ค่ะว่าน้องจ่ายค่าเทอมหรือยัง
ใช่แล้วค่ะ วันนี้พวกพี่เลยตั้งใจทำคลิปวิดีโอนี้มาเพื่อน้องๆ ถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลย เราจะต้องเข้าไปที่หน้าเว็บการลงทะเบียนก่อน ซึ่งน้องๆ สามารถเข้าไปได้หลายวิธีนะคะ วิธีแรกพิมพ์เข้าไปใน Google ค่ะ REG UBU แล้วคลิกเข้าไปในเว็บค่ะ หรืออาจจะใช้ ยู อาร์ แอล ของมหาวิทยาลัยนะคะ ดังนี้ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าเว็บแบบนี้ น้องๆ จะสังเกตเห็นนะคะ แถบด้านซ้ายคือแถบแสดงเมนูฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือก ส่วนด้านขวามือเป็นประกาศข้อมูลข่าวสารเรื่องต่างๆ ของงานทะเบียนนักศึกษาค่ะ จากนั้นให้น้องๆ คลิกแถบด้านซ้ายมือบนคำว่าเข้าสู่ระบบ
น้องๆจะเห็นหน้านี้ ให้น้องๆกรอกรหัสประจำตัวนักศึกษาที่ช่องบน แล้วกรอกรหัสผ่านที่ทางมหาวิทยาลัยให้มาในช่องล่าง จากนั้นคลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบค่ะ
และน้องๆ จะเห็นหน้าจอการใช้งานระบบสำหรับนักศึกษาค่ะ ที่จะมีชื่อนามสกุล และรหัสนักศึกษาของน้องๆ อยู่ทางด้านบน ด้านซ้ายจะเป็นแถบเมนูให้เลือกนะคะ อย่างแรกก่อนที่น้องๆ จะไปลงทะเบียน น้องๆ ควรรู้จักแผนการศึกษาของตัวเองเสียก่อนนะคะ น้องๆ จะได้รู้ว่าควรลงวิชาไหนบ้าง หรือวิชาไหนควรลงเป็นภาคบังคับ ให้น้องๆ คลิกที่เมนูคำว่าแผนการเรียนค่ะ
จะขึ้นหน้าจอดังนี้ค่ะ เมื่อเลื่อนลงมาน้องๆจะเห็นรายวิชาในแผนการเรียนของคณะในแต่ละเทอม โดยในเทอมแรกของปีหนึ่งที่เห็นรายวิชายาวเป็นหางว่าวอย่างนี้ นี่ไม่ใช่รายวิชาที่น้องจะต้องลงทั้งหมดในเทอมนี้ค่ะ อันนี้เป็นรายวิชาทั้งหมดที่น้องสามารถลงได้ในเทอมนี้ โดยปกติปีหนึ่งเทอมหนึ่งจะลงทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หน่วยกิตค่ะ บางคนอาจจะลงวิชาเลือกมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ตามความสนใจ แต่อย่าลืมลงวิชาบังคับให้ครบนะคะ
อย่างในตารางเรียนของพี่ตอนพี่อยู่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งนะคะ วิชาที่ต้องลงเลยก็คือ ภาษาอังกฤษพื้นฐาน ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร เคมีหนึ่งปฏิบัติการเคมีหนึ่งและนิเทศเภสัชศาสตร์ค่ะ ส่วนวิชาเลือกนะคะ น้องๆเนี่ยสามารถลงได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่อย่าลืมนะว่าน้องๆจะต้องลงให้ครบทุกหมวดหมู่ด้วย เช่น หมวดวิชาเลือกเสรีวิทยาศาสตร์ จะต้องลงให้ครบก่อนที่น้องจะจบเภสัชนะคะ วิชาอื่นน้องๆก็สามารถดูได้ตามที่แผนการเรียนเลยค่ะ งั้นไปลงทะเบียนกันเลยค่ะน้องๆ
เวลาที่มหาวิทยาลัยเปิดให้ลงทะเบียนวิชาได้ ที่แถบเมนูด้านซ้ายมือ จะมีตัวอักษรสีแดงขึ้นคำว่า ลงทะเบียน ซึ่งเมนูนี้จะปรากฏในช่วงลงทะเบียนเท่านั้นค่ะ ให้น้องๆ คลิกเข้าไปเลยค่ะ จะมีรายละเอียดย่อยต่างๆ ให้อ่าน จากนั้นคลิกที่ปุ่มลงทะเบียนด้านล่างซ้าย เพื่อเข้าสู่รายวิชาที่ต้องการลงทะเบียนค่ะ หน้านี้จะเป็นหน้าการลงทะเบียน น้องๆ สามารถคลิกที่ปุ่มดึงรายวิชาจากแผน เมื่อน้องๆ ต้องการลงทะเบียนตามแผนการเรียนที่กำหนดไว้ค่ะ
หรือจะพิมพ์รหัสวิชาที่ช่องระบุรหัสวิชา กรณีที่น้องๆทราบรหัสวิชานะคะ แล้วน้องๆก็กดค้นหาเลยค่ะ มันจะขึ้นรายวิชาตามรหัสที่น้องๆกรอก หากน้องต้องการลงรายวิชาไหน ก็ให้กดรูปรถเข็นช้อปปิ้งเลยค่ะ แต่ก่อนกดอย่าลืมดูจำนวนคนที่รับ แล้วก็เหลือของรายวิชานั้นนะคะ และดูเวลาที่ต้องการลงด้วยค่ะ จากนั้นเมื่อกดที่รถเข็นช้อปปิ้งแล้ว รายวิชานั้นก็จะปรากฏขึ้นที่รายการด้านบน ในหัวข้อ รายวิชาที่ต้องการลงทะเบียน จะมีรายละเอียดต่างๆ หากเวลาที่ลงทะเบียนเรียนซ้อนทับกับวิชาอื่นนะคะ จะมีข้อความสีแดงขึ้นว่า ตารางเรียนซ้อนกันแบบนี้ ถ้าเวลาเรียนของแต่ละวิชาน้องๆตรงกันนะคะ ทางออกเดียวของน้องๆก็คือกดลบค่ะ แล้วค่อยหาวิชาอื่นใหม่
พอได้วิชาลงครบจนเป็นที่น่าพอใจแล้ว ให้กดปุ่มยืนยันการลงทะเบียนค่ะ น้องๆต้องห้ามลืมกดปุ่มนี้โดยเด็ดขาดนะคะ อย่าแกล้งตัวเองโดยการไม่กดปุ่มยืนยันการลงทะเบียนค่ะ ไม่เช่นนั้นจะถือว่าน้องๆยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ เมื่อลงทะเบียนสำเร็จ สามารถคลิกที่ปุ่มผลลงทะเบียน เพื่อตรวจสอบรายวิชาและพิมพ์ใบแจ้งยอดการลงทะเบียนได้ค่ะ หลังจากกดปุ่มผลลงทะเบียน ระบบจะแสดงหน้านี้ ให้น้องๆใช้เมาส์คลิกที่รูปเครื่องปริ้นเพื่อพิมพ์ใบแจ้งยอดชำระค่ะ
นี่คือตัวอย่างของใบแจ้งยอดชำระนะคะ จะมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะน้องๆ พอน้องๆนะคะ ได้ใบแจ้งยอดชำระมาแล้ว ในใบนั้นเนี่ยก็จะมีนะคะว่าน้องๆสามารถจ่ายเงินได้ที่ธนาคารใดบ้าง น้องๆก็ดำเนินการจ่ายเงินตามนั้นเลยค่ะ
แต่เวลาฉันจ่าย ฉันจ่ายผ่านแอปธนาคารนะ
แอปก็ได้หรอไม่เคยจ่ายเลยอ่ะ
นี่เลย ไปที่เมนูสแกนจ่าย จากนั้นสแกนที่บาร์โค้ดบนใบแจ้งยอดชำระ ตรวจสอบว่ามันคือชื่อ คือรหัส คือคณะของเราหรือเปล่า ถ้าใช่ก็กดชำระไปเลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว
สะดวกดีแล้วก็เร็วด้วยเนาะ
แต่หลังจากจ่ายค่าเทอมเสร็จแล้วอ่ะ เราต้องไปเอาเอกสารการเบิกที่ตึกอธิการหลังใหม่นะ แต่ถ้าเราไม่สะดวกไปหรือว่าเราจ่ายผ่านแอปธนาคารแบบเนี้ย เราจะไปเอาใบเสร็จหรือว่าเอกสารการจ่ายค่าเทอมได้ที่ไหนอ่ะ
เอามากค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ REG สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะน้องๆ แต่น้องๆเนี่ยจะต้องรอการยืนยันการโอนเป็นเวลา ห้า วันค่ะ
แล้วถ้าครบห้าวันแล้วฉันต้องไปดาวน์โหลดที่ไหนอ่ะ
เนี่ย เข้าไปที่ REG เหมือนเดิมเลย ล็อกอินเข้าไปที่แถบด้านซ้ายจะมีข้อความแสดงว่าพิมพ์ใบเสร็จออนไลน์ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะน้องๆ เมื่อคลิกเข้าไปหน้าจอก็จะแสดงแบบนี้ เราสามารถดาวน์โหลดเอกสารแนบค่าศึกษาบุตรสำหรับใช้เบิกค่าเทอมนะคะ ได้จากหน้านี้เลยค่ะ ส่วนใบเสร็จเราจะต้องกดดำเนินการต่อก่อนนะคะ พอกดเข้าไปก็จะมีรายการใบเสร็จให้กดปริ้นออกมาค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ใบเสร็จเนี่ยเป็นใบเสร็จออนไลน์เปิดได้เฉพาะจากในคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าน้องๆเปิดในโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของน้องๆ เปิดไม่ได้นะคะ ตูบค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการใช้ REG ทั้งการลงทะเบียน การชำระค่าเทอม ผ่านธนาคารหรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน
สำหรับ EP สาม นะคะ น้องๆ เนี่ยก็ต้องใช้ REG เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าพี่จะพาน้องๆ นะคะ ไปเตรียมตัวเข้าสอบกันค่ะ ซึ่งน้องๆ ต้องใช้ REG ในการดูตารางเรียน ตารางสอบนะคะ แล้วน้องๆ เนี่ยอย่าลืมนะคะ กดไลค์เพจสโมเรานะคะ แล้วก็กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คณะเภสัชศาสตร์ค่ะ สโมสรนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ สมาชิกสโมสรนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ ที่ร่วมกันทำโปรเจกต์นี้ออกมานะคะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ EP สาม ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย